กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่างเหรียญมา1ชนิดนะครับ เป็นชนิดละ10 บาท และก็เป็นเหรียญที่ กำลังจะมีราคาซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมเหรียญนะครับ เนื่องจากว่า เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะน่าสะสมมากๆนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูล เกี่ยวกับ3เหรียญนี้นะครับ ให้รับชม ข้อมูลดีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราว ของ3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่อง มารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้ เป็นกำลังใจในการจะทำคลิปดีๆหาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับปี พุทธศักราช 2538 นะครับ ซึ่งลักษณะและจุดเด่นนะครับของเหรียญ 10 บาทนะครับ ปี นี้นะครับ หรือว่าเป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กนะครับ ก็คือ รายละเอียดของเหรียญนะครับ ค่อนข้างที่ยังชัดเจนแล้วก็สวยงามครับ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ฟ้ากี่ปีนะครับ ดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ ทั้งตัวหนังสือนะครับ ทั้งรูปพระปรางนะครับ วัดพระปรางวัดอรุณนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า10ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2538 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2538 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 53 ล้านนะครับ7แสนเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนปริมาณ ของคนไทยนะครับ ตกเฉลี่ยคนหนึ่งนะครับยังไม่ได้ถึงเหรียญนะครับ จึงอยากจะมา แนะนำข้อมูลดีๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันอีกที นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาจะประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แล้วก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับ เป็นเหรียญ 10 บาทเหมือนกันนะครับ ปี พุทธศักราช 2532 นะครับ ดูก็ยังชัดเจนนะครับสำหรับรายละเอียดของเหรียญครับถึงแม้ว่าจะผ่านมา 30 กว่าปีแล้วก็ตามนะครับ เราก็มาดูที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาจะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนครับจะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ ขั้นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับ ด้านบนนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นตัวอักษร ที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ แล้วก็ปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2532 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2532 นี้มียอดผลิตอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ครับ ไม่จำเป็นต้อง เป็นเหรียญที่หายากติดลำดับนะครับสำหรับ คนที่มีใจรักหรือว่าคนที่จะเริ่มต้นสะสมเหรียญนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญไหนก็ได้นะครับ ขอ แค่เป็น เหรียญกษาปณ์หรือว่าเป็นการนั่นครับ นั่นก็คือ การสะสมเหรียญก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ เราสะสมเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีมากเท่านั้นนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มี ราคาสูงมากกว่านี้นะครับ อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินต่างๆครับ หรือว่าเหรียญ ปั๊มซ้อนนะครับ ปั๊มเคลื่อนหรือว่าบล็อกเคลื่อนต่างๆนะครับ ซึ่ง อาจจะมีความผิดพลาดจากการผลิตครับ แต่ก็ยัง มีคนที่นิยมที่จะสะสมครับ จัดเก็บซื้อด้วย ราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่าราคาเหรียญ UNC ซะอีกนะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทครับ ปีพุทธศักราช 2540 นะครับ ซึ่ง แม้ว่าจะผ่านมา 20 กว่าปีครับ สภาพของเหรียญก็ยังดูงดงามอีกเช่นเดิมครับ นั่นก็คือเอกลักษณ์ และจุดเด่นของเหรียญ10 บาทนะครับ รุ่นพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับก็จะมี เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ด้านบนก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ส่วนด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคา มีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2540 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2540 นี้มียอดผลิตอยู่ที่ 9 ล้านนะครับ 310,600 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับจริง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่น่าสะสมนะครับ อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่พูดไว้ เมื่อต้นคลิปนะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้ครับกำลังเป็นที่นิยม และเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับที่สำคัญครับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้ ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าเหรียญ UNC ทั่วไปนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำ เหรียญแบบไหนมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ